กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดียามเช้าพี่น้อง คือจังหวะตอนหลังใดนี่ แสงแดดน่ะเจิดจ้าขนาด ป้างัวพอไว้นี่วะนะ ไปเผาต้นกระโดนอยู่ ลงไป สำรวจเบิ่งอันตะกะก่อนมึงดูตื่นมาน้ำยังเต็มอยู่ <coughs> บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ไม่มีอะไรมากมาย เลิกได้ให้นี่นะเหมือนเพียงว่าเข่าคุณบอก เจ็บหัว วัดลงคอเจ็บคอนำอีก เฮาก็ดิโอ้ย ไข้แล้วไข้อีกโพดแล้วนี่ปีหนึ่งสองเถื่อสามเถื่อ จะอ่อนน้ำเนาะ พอดีดำเลย โอ้ ปลาตะกะอีสันคือมา ยังพล้างหมูบ่ <coughs> เฮ้ย เฮ้ย สภาพตะกะข่อย หาวเนี่ยบ่หาว บ่เป็นก่อนหมู่ก่อนพวกแล้วมีผู้ก่อนเฮาอีก อืม นี่ดู น้ำจนน้ำจนล้น เกินไป ต้นดอกหักหญ้าปลูกหญ้าเอามาปลูก มองนอนเพิ่นอันนี้ ยังนอนก้นอยู่ เต็มแล้ว เจ็บหัวเจ็บคอเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี มันเว้นว่าโควิด
ไปน้ำกันเลยที่พาญาไปเลย
บ่ได้ บ่ บ่ซาเล้งเจ้าละอัน มันบ่มีลมเจ้าคือเอาไปแก้เซยเขาอยากเขาถาม
ลมข้างไหน
ข้างพวกมันแล้ว
แล้วมันก็มีลมแล้วก็เบิ่งก็ห้อยมันนะตั้งแต่ว่ามันสิทน
แอะแอะอยู่ ไปละแซ่อยู่ก็โอ้
ไปดีพี่น้อง
แล้วอยากไปแก้เซยอะนะ
สมองสุบอนสวัสดียามเช้าพี่น้องเอ้ย นี่มันตะกร้าหรือว่าหนอง หนองน้ำพี่น้องเอ้ย ปล่อยปลาได้สบายเลยนี่
จะว่าบ่ทันอันมีไผเอาของยานี่จนออกงอก
เออเราเอาแล้ว
อืม
เวลาปิ้งเวลาปิ้งน้ำเนี่ยแต่ทารัดเอาปลาเขาใหญ่พี่น้องเอ้ยเพราะมันเป็นสระได้ยังนี่ เป็นแม่น้ำบักใหญ่นึง
มันขึ้นมาอยู่บ่
แต่ทารัดเอาปลาเขาใหญ่ เอาโต้งไปใส่เด้อน้ำมองมันทางมันนะ ทารัดเอาปลาโลด ปลาเป้งปลาเดือนที่สองโลด
เชื่อเมื่อหมอเฒ่าอยู่หมอเฒ่าส่งเสียงมาไว้อะอย่าปล่อยได้ออน คอนะ ห้ามอย่าอัก
โอ้ยนี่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 เต่านี่ ยังเป็นชิบยาก แต่หัวใหญ่ โอ้
ส่งสายส่วงไข่ส่งเสียงมา
ถึงว่าแม่ลูกสองตัวนะ เห็นแล้วตัวเขาได้มาคืนเนี่ย
หึบ้านเบิ่ง ป้ายัง
ระดับโล
ปลาคอคือกันเออเจ้าตัวนั้นแหละมัน
อ่ะ เออ แกงจากแบงให้มันนะยากแกง ตัดเป็นต้นมาให้มันปิ้ง
จากโต๊ะอันค้างอยู่นั่นน่ะ
สาม ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
จะพ่อจังไรอยากอะไรแน่เอ
หมอเช็ดได้กินหมอน่ะ
ปิ้งหมอหมักปิ้งอืม
หมอเท่ามาแล้ว โอ้ย
ปลาหัวจะไข่ข่อย มาเลาะเบิ่งน้ำตะกร้าพี่น้องเอ้ย หญ้านะเอ้ย จนใบเพื่อยเนาะ
อืม
แบบนี้แล้วกะคันมันโพดพุ่นนะ ใบเพื่อยนั่นนี่แล้ว มันสิอ้วผู้ มือแล้วจะเอาหน่อไม้ลงมาปลูกนะท่าโอ้
ว่าอยู่นี่แหละ
<coughs>
เรียกอะไรอะไร
หมูไปกะ
พาเราไปแกล้งก็ได้มาอย่างสิเกลือหมูนะ
เป็นสีอาบน้ำให้หมูพี่น้องเอ้ย ต้องอาบให้ทุกเช้าแรง ปลูกยังนอนกลนอยู่
ง่ายมากเลยแต่ขี่แล้ว
ขี้นะจุกจ้วงเอาเลยนะ นี่อันนี้เฮ้ย
อ่ามาแล้ว
มาแล้วพี่น้องหลังจากไปหาผู้บ่าว ผู้บ่าวผสมพันธุ์ให้เรียบร้อย เพิ่นเอามาคำวานนี่ สมเบิดแล้วบาดนี้เนาะ มีจักแม่
เจ็ดแม่สมมติพี่น้องเลย มารอรุ่นกันพี่น้องเนาะ สมใบเลียกันซ้ำแม่
ว่าแม่ได้สีได้ลูกหลายลูกดก
แม่แม่ได้ที่ได้ลูก
มีเจ็ดแม่ว่าซั่น นี่ ตัวนี้สมสุดท้ายหมูจืดเลยสมมือได้บัดนี้
แต่ว่าถามหมอตู้วันที่สิบเก้าหรือวันที่เก้าแล้วสมสอนเลย แต่เมื่อพอไปมันก็สมน้อยนึง
หมอสุกมาใช่เนาะ
ชักตัวอย่างมันทุ่งแล้วไป
ตัวเจาะเบิ่งเฮ็ดนั่นนี่บ่จัก
ฮะเอออย่ารับแต่
บ่รู้ซ้ำกล้วยผู้ คือขี่ตัวเองเนาะ
บ่แม่นตัวทำไว้แล้ว
บ่แม่นตัวซ้ำกล้วยได้เกลือขี้ซ้ำกล้วยอันเกลือกต้ม
ปิดหน้าไว้ไหนเนี่ย ตั้งนะ
หมอสิว่าโอ้ยมาถ่ายเอาตอนขี้ลายแท้หมอสิว่า ได้เฮ็ดเผิ่งบ่จัก เบิ่งตามไอ้สุกก่อน ข้อยปกไว้อยู่ว่าสี่ห้ามื้อสิไปเบิ่งว่ะ หมอไปเสือดก่อนนะ
โอ้ยถึงวันเดี๋ยวเขาหูเขาหางเลยเว้ย หมดใส่ผ้า ปิดหน้าปิดตาแต่นั่นนี่แหละ ผ้า
ซุ่มแม่น่ะกินแล้ว
กินแล้วแล้วช่วงนี้ กินข้าวบ้านกินที่อยู่ได้
อูอีอูอี
ห้องที่
ผัวกับเมียนี่นะ <laughs> ตัวแม่บ่มากันนะ
อืม
อ่ะกินอีกตัวเถิก ยังนอนอยู่เกี่ยวได้ได้สะ ถ้ามานอนเผากลางเว้นนะโอ้ยเสียงคือเพิ่นก้นนะว่าแม่นอิหยัง งัวปล่อยแล้วล่ะวะ น้ำเพิ่นน่ะจนอยากลดน้อง บ่ได้ลงไปเบิ่งเนาะ เขาเจ้าเห็ดปวกออก บ่ได้ไป น้องไม้กับแม่เบลน้องโตโน่ ลงนา น้ำนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่ให้พอดีดำเลย โอเคพี่น้องมาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้พี่น้อง ไล่เห็ดปวกไปจ้ะ ได้ข่าวว่าเขาเจ้าได้เห็ดปวกอยู่ในบ้าน ไล่เห็ดปวก